สวัสดีครับผมนี่คือแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เอามา ทำเป็น แบตมอเตอร์ไซค์นะครับ โดยใส่ Active Balance Active Balance ครับ ตัวนี้มันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีไฟนะครับ ตัวเก่านะครับตัวนี้ ซื้อมาก็ ใช้ได้ตัวเก่าตัวนี้ตัวใหม่นะครับที่ผมซื้อมาล่าสุดเมื่อประมาณไม่เกินอาทิตย์ ตัวเก่าใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับ แล้วก็พังเลย ไฟไม่ออกไฟไม่เข้าวงจร ผมก็เลยไปสั่งซื้อแบบเก่ามา พอสั่งซื้อแบบเก่ามาปุ๊บ ใช้งานได้ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งอ้าว เดี๋ยวไฟก็เข้า เดี๋ยวไฟก็ออก มันยังไงผมก็งงเหมือนกัน เดี๋ยวไฟก็มา เดี๋ยวไฟก็ดับ ไฟที่มันจ่ายออกจากแบตเข้าไอ้มอเตอร์ไซค์ครับ เดี๋ยวมันก็มี เดี๋ยวมันก็ดับ เดี๋ยวมันก็มี เดี๋ยวมันก็ดับ ผมก็งง ผมก็เลย ถอดทิ้งเลย ช่างมัน ก็เลยไปสั่งซื้อ Active Balance ตัวนี้ใหม่ ตัวใหม่ล่าสุดครับ มีไฟ ตัวนี้แจ๋วเลย Active Balance ตัวรุ่นเก่าผมก็ทำแบบนี้นะครับ แต่มันตัวเก่ามันจะเป็นแผงสีอ่าสีดำนะครับ เป็นรุ่นเก่า สี่ เอส เหมือนกัน ตัวนั้นก็ใช้งานได้ดีครับ ตัวนี้ก็ใช้อยู่ในมอเตอร์ไซค์คันคลิกครับ ตัวนี้ของ ผมมา balance ใส่คันโซนิกครับ อืม พอต่อถูกมันจะมีไฟประมาณนี้นะครับ แจ๋วเลย ใช้ได้นานๆ นี่ก็ แบตพวกนี้ผมใช้มาประมาณ จะเข้าปีที่สี่เลยนะครับนี่ยังยังดีอยู่เลย ครับ เมื่อกี้ผมก็ ตอนที่รอไอ้ Active Balance ตัวนี้ผมก็ต่อตรงเลยใส่มอเตอร์ไซค์ แต่ปรากฏว่าไฟเวลามอเตอร์ไซค์มันชาร์จ เวลาเราขี่ไปมันย้อนกลับ มันก็ชาร์จเข้าแบตนี้โดยตรงไม่ผ่าน Active Balance มันก็เลยทำให้ บางก้อนอาจจะโวลต์สูง อาจจะ สามจุดสามเจ็ด อาจจะ สามจุดหกเจ็ด อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งแบตมันแต่ละเซลล์ไม่เท่ากัน ถ้าไม่มี Active Balance ถ้ามี Active Balance มันจะช่วยให้กระแสไฟแต่ละ แต่ละแบตแต่ละก้อนให้มันสม่ำเสมอให้มันเท่ากัน ลดการเสื่อมของแบตด้วยนะครับผม แจ๋วครับ ลองไปทำกันดูนะครับผมไม่ยาก แจ๋วแจ๋วครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ